แล้วคือกัดไม่โดนเว้ย เฮ้ย เหี้ยหลุด โอ้โห เหี้ยไม่โดน โดน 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 โดนจนได้ โดน เฮ้ย เหยื่อก็นี่เลย นี่ พริ้มโซนิก JR 3 นิ้วครับ แต่เมื่อกี้เสียเหยื่อไป เหยื่อหลุดหายไปเลย ไป ต่อ